EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างไปรับชมกันด่วนทหารไทยของเราพลีชีพเพิ่มอีก2นายบนสมรภูมิเนิน 350 รถถังไทยคำรามแล้วยิงถล่มคาสิโนฐานสแกมเมอร์ช่องสายตะกูยืนยันแล้ว GAM-102 ที่ยึดมาได้ มอบให้ DTI ไปศึกษาวิจัยต่อเขมรป่วนไปทั่วโลกวางแผนประท้วงทุกประเทศใส่ร้ายป้ายสีไทยบอกว่าไทยยิงก่อนรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟด้วยนะครับด่วนท่านผู้ชมครับจะต้องตามข่าวกันต่อนะครับล่าสุดนี้นะครับพื้นที่ปราสาทตาควายกำลังระอุเลยครับในการปะทะกันอย่างดุเดือดโดยเฉพาะเนิน 350ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทีที่ผ่านมาครับมีรายงานล่าสุดออกมาว่าทหารไทยของเราได้พลีชีพเพิ่มอีก2นายบนสมรภูมิเนิน 350 นะครับหลังสู้รบกันอย่างดุเดือดและพยายามที่จะเข้ายึดคืนอธิปไตยของไทยบนเนิน 350 นะครับเบื้องต้นยังไม่สามารถนำร่างออกจากพื้นที่ได้นะครับส่งผลให้ตอนนี้มียอดทหารของเราพลีชีพไปแล้วขนาดนี้จำนวน 19 นายนะฮะท่านผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอสดุดีการพลีชีพของทหารไทยของเราทุกนายนะครับสถานการณ์เนี่ยมันเดือดตั้งแต่ช่วงสายๆของวันนี้แล้วนะฮะท่านผู้ชมในพื้นที่ของปราสาทตาควายแล้วก็เนิน 350 เนี่ยเป็นจุดที่เราเองยังไม่สามารถยึดคืนได้นะครับหลังจากที่เราเองไปปักธงที่ตัวปราสาทแล้วแต่ทางฝั่งของกัมพูชายังคงระดมยิงไม่หยุดท่านผู้ชมครับเป็นการยิง BM21 สลับกับโดรนพลีชีพนะครับซึ่งมีการปรับแผนวิธีการรบนะครับสำหรับทางฝั่งของเขมรเองก็ใช้วิธีโจมตีทางอากาศเข้ามาเสริมด้วยระหว่างการยิง BM21 นะครับถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับไทยของเราคงจะตีโอบขึ้นไปทางด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งก็ต้องตามรายงานกันต่อเพราะว่ารายงานทางฝั่งของ Army Military Force ก็ออกมารายงานประมาณนี้นะครับไปดูเรื่องราวทางฝั่งของช่องสายตะกูกันหน่อยนะครับในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ท่านผู้ชมครับ
บ่
เจอขาสองขา
ดักกุ้ง
ใต้ได้ออกลาดตระเวนเจอขาสองขา
คำแบบนี้ใส่กุ้งมันจะบ่ถือดีบ่
วันนี้ครับวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2568 ครับหน่วยทหารม้านะครับรถถังของไทยได้ปฏิบัติการทางทหารนะครับตอบโต้โดยใช้รถถังทำการยิงถล่มอาคารบ่อนคาสิโนและฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชานะครับในพื้นที่ช่องสายตะกูการโจมตีครั้งนี้นะครับมีขึ้นหลังจากที่พบว่าทหารกัมพูชาได้ใช้ตึกสูงแห่งนี้นะครับเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารสำหรับการปล่อยโดรนโจมตีใส่ประเทศไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมครับการยิงถล่มดังกล่าวเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายฐานปฏิบัติการของกัมพูชาให้สิ้นซากนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูคลิปกัน ก็ต้องบอกว่าเดินหน้านะครับถล่มอย่างเต็มที่สำหรับม้าเหล็กของเรานะครับรถถังเนี่ยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับนี่ไฟกำลังลุกท่วมขึ้นมานะฮะ คาสิโนแห่งนี้ใหญ่นะครับ ดูจากรูปเนี่ย ใหญ่มากนะครับคาสิโนแห่งนี้มีชื่อว่า 2 in 1 นะครับ ถือว่าเป็นฐานปฏิบัติการของทางฝั่งกัมพูชาเลยครับเราเองก็สกัดก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่ช่องสายตะกูเนี่ยตรงนั้นทราบกันดีนะครับว่า มันเป็นฐานสแกมเมอร์เก่าท่านผู้ชมครับแล้วก็คาสิโนที่การปะทะกันแล้วรอบแรกเนี่ยนะครับโอ้โหตอนนั้นเองสแกมเมอร์หนีกันออกมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนนะครับหนีตายกันออกมาแล้วรอบแรกเนี่ยท่านผู้ชมครั้งนี้เองเนี่ยหลังจากที่ไม่มีประชาชนอยู่แล้วคนอยู่แล้วเนี่ยทหารเขมรมันก็นะครับเข้าไปทำเป็นฐานบัญชาการนะฮะท่านผู้ชมครับปล่อยโดรนนะครับนะฮะโดรนพีชีพเนี่ยเป็นภัยคุกคามมากในตอนนี้นะครับซึ่งเป็นอาวุธที่จะกลายเป็นอาวุธหลักไปแล้วของกัมพูชานะครับที่ใช้โจมตีใส่ทหารของเราก็เราจะต้องตัดตอนก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลไปถึงพลเรือนประชาชนไทยของเรานะครับถ้าเกิดว่ามันใช้โดรนเข้ามาโจมตีพื้นที่ด้านในนะฮะท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นอันตรายต่อประชาชนไทยของเราได้นะครับก็ยังคงเหลือคาสิโนที่ช่องสงำนะครับที่หลายคนนี่บอกว่าไปตรงนั้นหน่อยนะครับเป็นของลียงพัฒน์ท่านผู้ชมครับ นะฮะไม่มีการปะทะกันเลยตรงนั้นเงียบกริบเลยนะฮะท่านผู้ชมและก็อีกหนึ่งพื้นที่ก็คือพื้นที่ปอยเปตนะครับที่สระแก้วนะครับมันกักคนของเราเอาไว้ตรงนั้นมันกลัวว่าเราจะไปถล่มนะฮะก็เหลืออีก2จุดที่ตอนนี้นะครับกำลังเชียร์กันอยู่นะฮะรีบไปถล่มด่วนล่าสุดเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะครับเกี่ยวกับอาวุธที่ทหารไทยของเรายึดได้ที่เนิน500นะฮะท่านผู้ชมครับว่าจะเอาไปทำอะไรกันต่อสรุปแล้วเนี่ยก็คือนะครับเอาไปมอบให้ทางฝั่งของ DIT ท่านผู้ชมครับศึกษาต่อนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณวัฒนานานุ่วมนะครับผู้สื่อข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารนะครับได้ออกมาบอกกล่าวว่ารู้เขารู้เรานะฮะกหมอบให้ DIT นะครับสปท.ประสานงานทบครับนำแกลม102ของเขมรครับที่ทหารไทยของเราเนี่ยยึดมาได้ไปศึกษาวิจัยต่อครับร่วมกันกับสายสัมภวุฒินะครับซึ่งก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราเองเนี่ยก็จะยกระดับนะครับ ศักยภาพของขีดความสามารถเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับในการศึกษาอาวุธที่ทันสมัยในเจน5หรือว่ายุคที่5ของทางจีนท่านผู้ชมครับนะฮะแต่เขมรเอามาใช้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นของเขมรนะครับก็ต้องพูดตามนั้นนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆกับทางกองทัพไทยของเราท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่อมาท่านผู้ชมครับไปดูเขมรนี่มันทำกันเป็นขบวนการนะครับล่าสุดนี้ป่วนประท้วงไปทั่วโลกแล้วนะครับทำกันเป็นขบวนการทำกันเป็นเครือข่ายนะครับในการใส่ร้ายป้ายสีไทยของเราจากต่างประเทศนะครับโจมตีในประเทศของเราไม่พอไปที่ต่างประเทศเองก็ต้องบอกว่ากลุ่มผู้ประท้วงชาวเขมรนะครับก็ยังคงไปยื่นหนังสือตามสถานทูตต่างๆแล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีเราสารพัดนะครับว่าเราเองเนี่ยนะครับทำร้ายกัมพูชา มันมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าคนแต่ละประเทศนั้นเนี่ยนะครับมันจะบังเอิญเกินไปไหมเพราะมันมีการประท้วงวันเดียวกันนะครับในแต่ละประเทศก็คือในวันที่ 14 ธันวาคมปี 2568 ที่ผ่านมานี่เองท่านผู้ชมครับก็มีญี่ปุ่นเกาหลีใต้ออสเตรเลียเท่าที่ผมทราบคือ 3 ประเทศนี้มีการเดินประท้วงกันอย่างจริงจังนะฮะ เดี๋ยวไปดูทางฝั่งของออสเตรเลียกันก่อนท่านผู้ชมครับกลุ่มประท้วงของเขมรนะครับประท้วงประเทศไทยของเรา จะสังเกตเห็นนะครับภรรยาชาวเขมรนะครับแล้วก็ผู้ที่พำนักอยู่ใน ออสเตรเลียที่เป็นชาวเขมรนะครับต่างก็รวมตัวกันนะฮะท่านผู้ชมครับมาประท้วงที่หน้าสถานทูตนะฮะ ป้ายสีไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับทำให้เราเสียหายก็ต้องบอกว่าการกระทำแบบนี้ของเขมรเนี่ยมันมีการวางแผนกันมาอย่างชัดเจนนะครับทั้งข้อมูลรูปภาพทุกอย่างครับเหมือนอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชมครับในการออกมาประท้วงในแต่ละประเทศนะครับนี่คือ ข้อมูลข่าวสารที่เราเอง ยังตามเขมรไม่ทันนะครับเพราะว่า มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับสำหรับเขมรพลัดถิ่นพวกนี้เวลามีการเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะนัดกันแต่ละประเทศแล้วประท้วงพร้อมกันเลยนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมที่ออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของญี่ปุ่นกันหน่อย ในวันเดียวกันนั้นก็คือวันที่ 14 นะครับธันวาคมปี 2568 นะครับ ก็มีกลุ่มผู้ประท้วงนะครับเดินขบวนกันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยฮะ ทั้งภาพนะฮะการเขียนป้ายอักษรนะครับแบบเดียวกันเลยกับอยู่ที่ออสเตรเลียท่านผู้ชมครับนะฮะโจมตีใส่เราอย่างเต็มที่นะครับสำหรับทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับแล้วก็เดินขบวนสร้างความวุ่นวายให้กับคนญี่ปุ่นซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับไปทำงานมีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีครอบครัวที่ญี่ปุ่นต่างก็พากันออกมาประท้วงแบบนี้ ประเทศต่อมาครับในวันเดียวกันนั้นคือวันที่ 14 นะครับเดือนธันวาคมปี 2568 ที่ประเทศเกาหลีใต้นี่นะฮะท่านผู้ชมตามภาพนี้เลยนะครับ มันนัดกันเป็นเครือข่ายท่านผู้ชมครับในการโจมตีใส่ไทยของเรา ท่านผู้ชมครับก็น่าสนใจว่าการส่งข่าวสารแบบนี้ส่งไปยังชาวโลกนะครับ มันก็ไม่แปลกเลยที่ผมรู้สึกว่าเขมรทำไมมันเร็วจังนะครับทำไม